พี่กันคะชิคกี้พายอ่ะอ่ะในที่พายคิดถึงพี่กันมากๆจำได้ไหมครั้งแรกที่เราเจอกันนะคะ ฉันคิดถึงพี่กันมากๆเลยเอาคิดถึงพี่กันไม่ได้ โอ้ พี่กันออกเดทกับชิคในที่พายได้ไหม คิดถึง รอคำตอบอยู่นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ผม my mate nate <laughs> ล้อเล่นนะคะชิคกี้พายค่ะ ขอแสดงความยินดีกับพี่เนทนะคะกับ หนึ่ง ล้านสมาชิก เนทคือเพื่อนของชิคกี้พายค่ะ เนททำงานหนักมาก เพื่อทุ่มเทให้กับสมาชิก ชิคกี้พายดีใจกับเนทมากนะคะ มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับเนท เนทสมควรที่จะได้รับมันค่ะ ชิคกี้พายดูวิดีโอของเนททุกวันเลยค่ะ เนทคะ เดือนหน้าชิคกี้พายจะไปกรุงเทพ เราทำวิดีโอด้วยกันนะคะ ขอแสดงความยินดีกับพี่เนทอีกครั้งหนึ่งนะคะ I love you เนท